ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Xiaomi Mi 11 5G ตัวนี้นะฮะมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่สเปคแรงนะครับ แล้วก็มีคนสอบถามมานะครับ ว่าเออพี่ตัวนี้ลองช่วยรีวิวให้หน่อยว่าสเปคมันมีอะไรบ้างนะครับ น่าสนใจไหมนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามีสเปคอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ ติดตามกันครับ ครับ เริ่มจาก CPU นะครับ ใช้ Snapdragon 888 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในโลกที่เขาหลาย ๆ ช่องกล่าวกันมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ รองรับ 5G นะครับ สถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรนะครับ ก็เป็นตัวที่มาใหม่จริง ๆ นะครับ ในส่วนของหน้าจอมีขนาดอยู่ที่ 6.81 นิ้วใหญ่มากครับ แล้วในส่วนของจอจะใช้แบบ AMOLED นะ 2K 120 Hz ใช้กระจก Gorilla Glass Victus นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะฮะ สามารถสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอและก็วัดการเต้นของหัวใจได้ครับ โอ้ใหม่จริง ๆ ครับตัวนี้นะฮะ ความจำเป็นแบบ UFS 3.1 แรมใช้เป็นแบบ LPDDR5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจริง ๆ นะฮะของระบบหน่วยความจำที่ใช้ตัวใหม่ทำให้เร็วขึ้นนะครับ ประมวลผลเร็วขึ้นนะครับ clock เร็วขึ้นนะครับ ทั้งหน่วยความจำและก็แรมนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล กล้องหลังมี 3 ตัว 108 ล้านพิกเซล Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล Macro 5 ล้านพิกเซล ใช้ระบบ Wi-Fi 6 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3.5 Gigabit per sec ตัวนี้โอ้โหดีมากจริง ๆ นะครับลำโพงใช้เป็นแบบสเตอริโอคู่นะครับ ปรับเสียงโดย Harman Kardon นะครับ ตัวนี้โอ้โหดีจริง ๆ นะเป็นตัวที่ยอมรับทั่วโลกเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมป์ฮาวสามารถชาร์จเร็วได้ที่ 55 วัตต์ แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายที่ 50 วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของชาร์จเครื่องต่อเครื่องอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่จัดเต็มกันมาทีเดียวเลยนะครับครับ ในส่วนของความหนาของเครื่องนะฮะหนาอยู่ที่ 18มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ในส่วนของสีนะฮะของเครื่องมีอยู่ 5 สีนะครับในรุ่นธรรมดานะครับมีสีฟ้า สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ และรุ่นแบบเหมือนผ้าหนังนะครับ ก็จะเป็นหนังสีเหลืองกับสีเทานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาใหม่นะครับ เป็นที่นิยมของทางในส่วนของคนที่ชอบแบบหนังจริง ๆ นะครับ เป็นสีเหลืองออกเหลืองขี้ม้านะครับ แล้วก็สีเทานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่มาแข่งกับหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ผมว่าเออเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับ เพราะสเปคเขาสูงจริง ๆ นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่จับต้องได้นะ เพราะราคาไม่แพงนะ เห็นบอกว่าอยู่ที่ 18,500 นะครับ ต้องรอดูนะครับ และอีกข่าวหนึ่งนะครับที่หลาย ๆ ช่องแจ้งมานะครับ ก็คือในส่วนของที่ชาร์จแบตนะครับ ก็จะมีเป็นแบบรุ่นแถมที่ชาร์จแบตกับไม่แถมที่ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้ามาแล้วก็ลองไปดูที่ร้านได้สอบถามที่ร้านได้นะครับ ว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ